เมื่อหัวใจเราเนี่ยมันเต้นเร็วเกินไปหรือว่าเกิดอาการแบบกลัวจนตัวสั่นเนี่ยเราจะทำไงดี เพราะว่าอันนี้ผมได้ถามมาในแฟนเพจแล้ว และผมจะมาเฉลยก็คือเรื่องของการปรับการหายใจ แต่สิ่งแรกเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเปิดเพลงคลาสสิกฟังที่มันเป็น หกสิบ บี พี เอ็ม เพราะว่าไอ้ หกสิบ บี พี เอ็ม เนี่ยหรือว่าจังหวะดนตรี หกสิบ คอเนี่ยมันตรงกับอัตราการเต้นของหัวใจเรา มันเหมือนว่ามันเข้ามาจูนให้หัวใจเราเนี่ยมันเริ่มกลับมาเต้นปกติ โอเคสองก็คือเราต้องปรับการหายใจก็คือให้เราเนี่ยนั่งหลังให้ตรงที่สุดและนิ่งให้มากที่สุดเราค่อยๆหายใจแบบ slow slow ช้าๆเบาๆแบบตั้งใจประมาณ หก ครั้งต่อ หนึ่ง นาทีโอเคสามก็คือให้เราเนี่ยโปรแกรมสมองตัวเองใหม่เพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยสมองเราเนี่ยมันกำลังกลัวบางอย่างจากความคิดของเราเนี่ยในขณะนั้น ให้เราเนี่ยพูดกับตัวเองไปเลยว่า all is well ทุกอย่างดีหมดและฉันปลอดภัย all is well ทุกอย่างดีหมดและฉันปลอดภัยไปเรื่อยๆ